สามนาทีกับอัยการแผ่นดินมื้อนี้สิพาคุณผู้ชมไปติดตามในเรื่องของข้อกฎหมายเกี่ยวกับการได้รับมอบสิ่งของ ให้กับผู้อื่นไปแล้ว หากในมื้อข้างหน้าเกิดเปลี่ยนใจด้วยสาเหตุใดๆ ตามความประสงค์ของผู้ให้เฮาสิสามารถขอเรียกคืนได้บ่สิเป็นจังไดติดตามได้จากสามนาทีกับอัยการแผ่นดินครับ
สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านวันนี้รายการสามนาทีกับอัยการแผ่นดิน เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการขอเพิกถอนการให้ครับ ครับจากการให้คำปรึกษาทางกฎหมายกับประชาชนนะครับ พบว่าประชาชนที่มาติดต่อเนี่ย ยังมีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการขอเพิกถอนการให้เนี่ยนะครับ ไม่ถูกต้อง โดยส่วนใหญ่มักจะเข้าใจว่า แม้จะให้ทรัพย์สินกับบุคคลใดไปแล้ว หากต่อมาเกิดไม่พอใจผู้รับ ก็จะสามารถขอเพิกถอนการให้เมื่อไหร่ก็ได้ ซึ่งยังคลาดเคลื่อนอยู่จากข้อกฎหมายนะครับ โดยในเรื่องของการเพิกถอนการให้นี้นะครับ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา ห้าร้อยสามสิบเอ็ด ได้กำหนดว่า ผู้ให้อาจเรียกถอนคืนการให้ เพราะเหตุผู้รับประพฤติเนรคุณได้แต่เพียงในกรณีดังนี้ก็คือ หนึ่ง ถ้าผู้รับ ได้ประทุษร้ายต่อผู้ให้เป็นความผิดฐานอาญาอย่างร้ายแรง ตามประมวลกฎหมายลักษณะอาญาหรือ สอง ถ้าผู้รับได้ทำให้ผู้ให้เสียชื่อเสียงหรือหมิ่นประมาทผู้ให้อย่างร้ายแรงหรือกรณีที่สามเป็นกรณีที่ผู้รับได้บอกปัดไม่ยอมให้สิ่งของจำเป็นเลี้ยงชีวิตแก่ผู้ให้ในเวลาที่ผู้ให้เนี่ยนะครับยากไร้และผู้รับยังสามารถจะให้ได้ นะครับดังนั้นหากไม่เข้าสามกรณีที่กล่าวมาแล้วนี้นะครับก็จะไม่เข้าเหตุที่จะขอเพิกถอนการให้เพราะเหตุประพฤติเนรคุณได้ ผมขอยกตัวอย่างเคสที่ประชาชนมาปรึกษานะครับเป็นเรื่องที่ทางมารดาจดทะเบียนโอนที่ดินให้แก่บุตรโดยเสน่หา ต่อมาบุตรเมื่อได้รับที่ดินแล้วเนี่ยนะครับก็ ไม่สนใจไม่มาดูแลไม่มาเยี่ยมเยียนหรือติดต่อมารดา ทางมารดาเองก็เกิดอาการน้อยอกน้อยใจคิดว่าลูกทอดทิ้ง ก็มาขอคำปรึกษาอยากจะเพิกถอนการให้ แต่จากการที่ได้เข้าไปพูดคุยแล้วก็สอบถามข้อเท็จจริงนี่นะครับ ก็ไม่ได้ความว่าตัวบุตรเนี่ยได้มีการประทุษร้ายมารดา หรือทำให้มารดาเสียชื่อเสียงและทางมารดาเองเนี่ยนะครับก็ยังมีบุตรคนอื่นเป็นผู้เลี้ยงดูอยู่ ยังไม่ได้ตกอยู่ในฐานะเป็นผู้ยากไร้ กรณีเนี้ยก็จะเห็นได้ว่ายังไม่เข้าหลักเกณฑ์ที่จะขอเพิกถอนการให้เพราะเหตุประพฤติเนรคุณ นะครับ นอกจากนี้แล้วในเรื่องของการฟ้องคดีเพื่อขอเพิกถอนการให้เพราะเหตุประพฤติเนรคุณเนี่ยนะครับกฎหมายก็ยังได้กำหนดอายุความไว้ด้วยว่าจะต้องฟ้องร้องภายในระยะเวลาหกเดือนนับแต่วันที่ ผู้ให้ทราบถึงเหตุประพฤติเนรคุณ และจะต้องไม่เกิน สิบ ปีนับแต่ที่เกิดเหตุประพฤติเนรคุณเช่นนั้นนะครับ ครับก็หวังว่าข้อกฎหมายเกี่ยวกับการขอเพิกถอนการให้เนี่ยนะครับ จะเป็นประโยชน์แก่ผู้ชมและประชาชนทุกท่าน แล้วเรากลับมาพบกันใหม่กับรายการ สาม นาทีกับอัยการแผ่นดินในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ